รวยได้ไม่ต้องรอ ปลดล็อกความคิดสู่ความมั่งคั่ง สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาคุยเรื่องที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เรื่องของความรวยครับ หลายคนคิดว่าความรวยเป็นเรื่องของโชคชะตา หรือตัวเลขในบัญชี แต่นั่นเป็นเพียงปลายทางที่มองเห็นได้ ที่จริงแล้วความรวยเริ่มต้นจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น นั่นคือกรอบความคิด คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมนักธุรกิจหลายคนล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ยังลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จได้ในที่สุด คำตอบคือ พวกเขาไม่ได้มองความล้มเหลวเป็นความพ่ายแพ้ แต่เป็นบทเรียนหรือข้อมูลที่ต้องนำไปปรับปรุง เมื่อความคิดแบบนี้เกิดขึ้นในใจ ความกลัวที่จะก้าวพลาดก็จะลดลง ทำให้คุณกล้าที่จะเริ่มต้นและลงมือทำอย่างจริงจัง ลองดูเรื่องราวของเจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้ง Amazon ตอนที่เขาก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา เขาไม่ได้คิดถึงแค่การขายหนังสือออนไลน์ แต่เขามองเห็นถึงอนาคตของการค้าปลีกทั้งหมด เขาไม่ได้รอให้ตลาดพร้อม แต่เขาสร้างตลาดขึ้นมาเองด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ความกล้าที่จะคิดใหญ่ และลงมือทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลก หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณมีเงินทุนเท่าไหร่ในวันนี้ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณมีทัศนคติแบบไหนต่อเงินและความสำเร็จ หากคุณยังคิดว่าเงินเป็นสิ่งหายาก หรือการรวยต้องใช้เวลานาน ความคิดเหล่านั้นจะกลายเป็นกำแพงที่ขวางคุณไว้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง และมองหาโอกาสอยู่เสมอ เหมือนนักล่าสมบัติ คุณจะเริ่มเห็นช่องทางและโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น และเมื่อคุณเจอโอกาสนั้นแล้ว จงกล้าที่จะกระโจนเข้าไปเหมือนกับนักสู้ที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความท้าทาย รวยได้ไม่ต้องรอหมายถึง ไม่ต้องรอให้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องรอให้มีเงินทุนครบทุกบาท ไม่ต้องรอให้มีแผนสมบูรณ์แบบ เพราะความสมบูรณ์แบบที่แท้จริงจะเกิดขึ้นระหว่างทางที่เราลงมือทำ ดังนั้นผมอยากให้คุณถามตัวเองตอนนี้ว่า อะไรคือสิ่งเล็ก ๆ ที่คุณสามารถเริ่มทำได้ในวันนี้ คุณพร้อมที่จะทิ้งความคิดเดิมๆและเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ แล้วหรือยัง ความมั่งคั่งที่แท้จริงรอคุณอยู่ แต่คุณต้องเป็นคนเปิดประตูไปหามันเองนะครับ
ผมจะเพิ่มเนื้อหาให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ และเป็นแนวทางที่ทุกคนทำตามได้จริง รวยวันนี้คือการสร้างโอกาสด้วยมือตัวเอง แนวคิดรวยวันนี้ไม่ได้หมายถึงการถูกหวย หรือรวยทางลัดในชั่วข้ามคืน แต่คือการเปลี่ยนความคิดและลงมือทำทันที เพื่อสร้างความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้ หลายคนมักคิดว่า รอให้พร้อมก่อน เช่น รอให้มีเงินทุนเยอะๆก่อน หรือรอให้เรียนจบก่อน แต่ความคิดแบบนี้คือการผลักไสความรวยออกไปจากชีวิต เพราะโอกาสไม่ได้รอเรา แต่เราต้องเป็นคนสร้างมันขึ้นมา ลองนึกถึงนักกีฬาที่เก่งที่สุดในโลก เขาไม่ได้รอให้ร่างกายสมบูรณ์แบบถึงจะเริ่มซ้อม แต่เขาซ้อมทุกวันจนร่างกายสมบูรณ์แบบเอง การสร้างความรวยก็ไม่ต่างกันครับ การลงมือทำวันนี้คือการฝึกซ้อมเพื่อความสำเร็จในอนาคต รวยแบบฉับพลันที่ไม่ใช่แค่โชคช่วยคำว่ารวยแบบฉับพลันในที่นี้ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ แต่คือการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม แล้วลงมือทำอย่างรวดเร็วและชาญฉลาด วิธีเริ่มต้นแบบง่ายๆ ที่ไม่ยุ่งยากและซับซ้อน เปลี่ยนสิ่งที่คุณรักให้เป็นเงิน คุณชอบทำอะไร วาดรูป ทำอาหาร ออกกำลังกาย หรือเล่นเกม คุณทำสิ่งนั้นได้ดีแค่ไหน คนรอบข้างชื่นชมคุณเรื่องอะไร แล้วคุณจะเปลี่ยนความชอบนั้นให้เป็นรายได้ได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณชอบทำอาหาร คุณอาจจะเริ่มจากทำอาหารขายเพื่อนที่ทำงาน ทำคลิปสอนทำอาหารลงโซเชียลมีเดีย หรือเปิดคอร์สสอนทำอาหารออนไลน์ สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนมหาศาล แต่สามารถสร้างรายได้ได้ทันที มองปัญหาให้เป็นโอกาส คนรอบข้างของคุณกำลังมีปัญหาอะไร คุณมีวิธีแก้ปัญหาเหล่านั้นได้หรือไม่ ตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนของคุณบ่นว่าไม่มีเวลาดูแลสัตว์เลี้ยง คุณอาจจะเริ่มต้นธุรกิจรับฝากเลี้ยงสัตว์เล็ก ๆ ที่บ้านของคุณเอง หรือถ้าเพื่อนของคุณบ่นว่าเสื้อผ้าในตู้เริ่มล้นตู้ คุณอาจจะเปิดธุรกิจรับซื้อขายเสื้อผ้ามือสองผ่านช่องทางออนไลน์ การทำแบบนี้ไม่ใช่การทำงานหนักเกินไป แต่เป็นการเปลี่ยนการทำงานให้เป็นเกมสนุกๆ ที่คุณสามารถสร้างรายได้จากสิ่งที่ตัวเองรักและถนัด เคล็ดลับที่ไม่ต้องทำงานหนักเกินไป การทำงานหนักไม่ได้การันตีความรวยเสมอไป แต่การทำงานอย่างชาญฉลาดต่างหากที่พาเราไปสู่ความสำเร็จ ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด ถ้าปกติคุณใช้เวลาช่วงเย็นดูทีวี ลองเปลี่ยนมาใช้เวลา สามสิบ นาที ในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือทำโปรเจกต์เล็กๆ ที่สร้างรายได้ สร้างรายได้หลายทาง อย่าพึ่งพารายได้จากงานประจำเพียงอย่างเดียว ลองสร้างรายได้เสริมจากงานอดิเรก หรืองานเล็กๆ ที่คุณสามารถทำได้หลังเลิกงาน เรียนรู้จากความสำเร็จของคนอื่น ลองศึกษาว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาเริ่มต้นอย่างไร และนำแนวคิดของเขามาปรับใช้กับตัวคุณเอง จำไว้ว่า รวยวันนี้คือการกล้าที่จะเริ่มต้นและลงมือทำอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่แค่การรอคอยอนาคตที่ไม่มีวันมาถึง
ความร่ำรวยที่แท้จริงคืออิสรภาพ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นผลลัพธ์ของนิสัย เปลี่ยนจากการเป็นผู้บริโภคมาเป็นผู้สร้าง พลังของการเรียนรู้ตลอดชีวิต ความร่ำรวยเริ่มต้นที่สมอง พลังของความกล้าที่จะล้มเหลว ความร่ำรวยสร้างได้จากความสัมพันธ์ เปลี่ยนเวลาให้กลายเป็นเงิน ความพอดีกับความมั่งคั่งไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกัน ก้าวแรกสำคัญเสมอ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ในวันนี้
ความมั่งคั่งไม่ได้รอให้คุณไปไขว่คว้าจากที่ไหน ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ หลายคนมักจะเฝ้ารอโอกาสดีๆ จากคนอื่น รอให้ใครสักคนหยิบยื่นมันมาให้ แต่ผมอยากให้คุณลองหยุดคิดสักนิด แล้วถามตัวเองว่าทำไมเราต้องรอ โอกาสไม่ได้อยู่แค่ในใบสมัครงานดีๆ หรือในคำเชิญชวนของใครบางคน แต่โอกาสที่แท้จริงเริ่มต้นจากข้างในตัวคุณเอง มันคือสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว แต่คุณอาจจะยังมองไม่เห็น ลองมองไปที่แจ็คหม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา เขาไม่ได้รอให้รัฐบาลจีนอนุมัติ หรือให้ผู้คนเห็นด้วยกับไอเดียของเขา เขาเห็นปัญหาที่ธุรกิจเล็ก ๆ ในจีนกำลังเผชิญอยู่ และลงมือสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานั้นทันที เขาไม่ได้รอโอกาสจากใคร แต่เขาสร้างโอกาสจากปัญหาที่อยู่ตรงหน้า จงนิ่งแล้วมองหาโอกาส ในยุคที่ข้อมูลท่วมท้นและทุกคนรีบเร่ง บางครั้งการนิ่งกลับเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การนิ่งในที่นี้ไม่ใช่การอยู่เฉยๆ แต่คือหยุดฟังเสียงรอบข้างแล้วหันมาฟังเสียงข้างในตัวเอง ลองหาเวลาเงียบๆสักสิบนาทีในแต่ละวัน แล้วถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่เราทำได้ดีกว่าคนอื่น อะไรคือสิ่งที่คนรอบข้างมักจะมาขอให้เราช่วยเหลือ มีปัญหาอะไรเล็กๆ น้อยๆที่เราเจอในชีวิตประจำวัน ที่เราสามารถหาวิธีแก้แล้วเปลี่ยนมันเป็นรายได้ได้บ้างคำตอบของคำถามเหล่านี้คือโอกาสของคุณ มันคือเส้นทางที่ไม่เหมือนใครที่ถูกออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ รวยได้ไม่ต้องรอ เพราะโอกาสที่ดีที่สุดอยู่ในตัวคุณแล้ว ขอเพียงแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง และกล้าที่จะลงมือทำอย่างชาญฉลาด ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และไม่อยากพลาดเนื้อหาสาระดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพของตัวเองได้มากขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องอิสระทางปัญญา แล้วเราจะเดินหน้าไปสู่เส้นทางแห่งปัญญาและความมั่งคั่งไปด้วยกัน สวัสดีครับ